นครสักรา ก็มันเป็นเกมกีฬาแพ้ชนะไม่ใช่ของที่จะต้องมาคิดใช่ไหมพ่อ ใช่ถูกต้องลูกเกมกีฬาลูกเอ้ย ไปเถอะนะน้องช่วยทุกวิถีทางเกิดพี่เป็นองค์ราชาน้องได้เป็นน้องสาวจริงไหมคะ อืม ต้องหนึ่งนิดเลี้ยงไม่โตทันทีทำไมเล่าโตเป็นสาวน่าเกลียดไหมล่ะ แม่มาหอมแก้มฉัน พี่บากองน่าจะเป็นสตรีได้มากกว่าน้องสาวหอมแก้มพี่ชายให้กำลังใจมันน่าเกลียดตรงไหนเล่า เห็นไหมเฮ้ย คนมาโทษกูเลยได้โอ้กันเลย พี่ทองคะ ในชาตินี้ยังมิ่นจริงมิ่นปากไอ้ตองมิ่นจริง จัดมิ่นอย่าเยือกง่ายก็มีเปรียบเทียบ ขนาดมันอมน้ำเนี่ยพ่นนกเขาคอยสามวันหนอนขึ้นเต็มเออ ถ้าจะประจัดยางจางก็ไม่อ้อนจะเกินเจ็ดวัน ทำไมไม่แก้วหน้ายางก็ตายเม็ดนี่มันน่าใจใจ ที่มึงเลือดเจอไม่รถมอเตอร์ไซค์กวนตรงนั้นมันขึ้นนิ่มปลือกันแล้วหูคมลงไปเลยมัน นายทองว่าส่งใครนายทองน้องบ้าของกับ นายแก้วแล้วแต่พอกับต้องไปนะลูกนะปลาทองแล้วผมต้องทำไงบ้างอะพ่อ เอาเถอะนะฉันใจหนึ่งหรือไทยนี่เข้าไปในวังทำไมคะสืบข่าวว่าอีกสามคนนั้นเป็นใครเก่งตรงไหนดีตรงไหนพอจะหาครูมาสอนให้พี่จะเหนือกว่า เนี่ยทางที่จะสำเร็จใกล้กันทุกขณะด้วยความยินดีครับคุณพ่อพี่ทองพี่แก้วเตรียมตัวเข้าวังสวัสดีใช่ไหมน้องค่ะหนึ่งค่ะ รองเท้าของขี้กูดีสี่สิบ เสื้อผ้าแต่ว่าปีห้าเองเออเอาตายตาเตวีเหรอ ออแล้วนี่มานั่งสุภาพเธอกราบลา ออเรือเพื่อพี่มาขอ เพื่อช่วยเหลือพี่ชายน้อง ต้องให้พี่ได้ครองวังใหญ่ พอตาบุญมาวาสนามี พี่ชายนี่น้องได้ของหัวใจหนึ่งหรือไต พอตาสืบเต่าข้าวเวียงวัง
ปากองกันปากอง
พอสืบข้าวเราเรื่อง
น้ำปากอง
ก็จะมีให้เปลืองเวลาให้พี่ใหญ่เป็นราชา ไอ้นี่น้องยามุ่งหวัง นำแก้วตองเดินทาง พอนางจะเข้าวังจะขอตั้งหรือไต ขอน้องในเส้นทาง ขอในเส้นทาง ความหวังตั้งใจพี่น้องครับใครก็ตั้งกันได้ เส้นทางสายนี้สวรรค์จะสร้างไว้รองรับแล้วหรือยังพ่อแม่ทุกคนมุ่งหวังให้ลูกนั้นประสบความสำเร็จของชีวิต